สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ทรายนะคะจากจุฬาติวเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะพี่ทรายจะมาให้คำตอบไขข้อสงสัยที่น้องๆเนี่ยหลายๆคนถามกันเข้ามาเกี่ยวกับการสอบ GED ค่ะ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ จริงๆ อายุขั้นต่ำนะคะที่สามารถสอบ GED ได้คือ สิบหก ปีค่ะ แต่ว่าถ้าน้องๆเนี่ยอายุ สิบหก สิบเจ็ด นะคะ อันนี้เนี่ยจะต้องขอให้ผู้ปกครองเนี่ยเซ็นหนังสือยินยอมมาก่อนนะคะ แต่ว่าใครที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปสามารถที่จะสมัครสอบได้เลยค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่ยังรู้สึกว่าอยากจะไปสอบ GED แล้วยังไม่มั่นใจนะคะ ที่จุฬาติวเตอร์ของเรามีคอร์สให้เลือกถึง สาม แบบด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะ จะเป็นการสอนสดนะคะ เป็นคอร์ส GED ที่รับรองผลค่ะ สอนสดโดยครูพี่เปิ้ลผู้ก่อตั้งจุฬาติวเตอร์ของเรานั่นเองค่ะ หรือใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนสดออนไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าแบบที่สองนะคะ ใครที่ตารางเวลาไม่ค่อยสะดวก สามารถที่จะเรียนแบบคอร์ส private ได้เลยค่ะ ก็สามารถที่จะนัดวันเวลากับติวเตอร์ตามที่เราสะดวกได้เลยค่ะ แล้วก็แบบที่สามค่ะ จะเป็นคอร์สออนไลน์แบบวิดีโอนะคะ อันนี้เนี่ยพอสมัครปุ๊บก็เริ่มเรียนได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันนะคะ search ได้ที่แอปเขียวนะคะ at sign chulatutor ค่ะ